เดอะช็อคย้อนยุค
ครับเป็นเรื่องของคุณนัทคุณนัทเนี่ยปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบแปด ปี บอกว่ามีเรื่องของรถเมล์ครับ คุณนัทเลยให้ชื่อเรื่องมาว่ารถเมล์ผีสิง เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงนะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นบนรถเมล์สายหนึ่งนะครับ ที่ต้องบอกว่าวิ่งผ่านทางย่านลาดพร้าว เหตุการณ์นี้ผ่านมาประมาณสัก แปด ปีนะครับ แล้วก็น้องยุ่งนั้นก็ส่งนะครับเขาเรียกว่าเป็น เบอร์ของรถคันนี้เนี่ยของเป็นสายของรถคันนี้มาให้ผมเรียบร้อยนะครับ เป็นสายนี้นี้นี้นะครับ เป็นเลขสามหลักก็แล้วกันนะครับเอาละครับเราจะมาติดตามฟังเรื่องของรถเมล์ผีสิงกันครับ สวัสดีครับคุณนัท
สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
นะครับคุณนัทโทรศัพท์มาจากแถวไหน
รามคำแหงครับ
แถวแถวรามคำแหงนะ
แจ็ค ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเรื่องของรถเมล์เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
โอ้เจอกับตัวเองเลยครับแจ็ค
ย้อนกลับไปประมาณสักแปดปี
ใช่ครับใช่ครับ
เออสายรถเมล์ไม่ต้องบอกนะครับ
ได้ครับพี่
ปัจจุบันนี้รถเมล์สายนี้ยังวิ่งอยู่
วิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่
ยังวิ่งอยู่นะเออเป็นยังไงครับไปเจออะไรเข้าบนรถเมล์คุณนัท
ก็คือตอนนั้นผมไป ทำคอมให้ให้ที่บ้านเพื่อนนะครับที่ย่านลาดพร้าว
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ย มันมันค่อนข้างจะดึกมากแล้วก็เลยคุยกันคุยกันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ตรงช่วงเวลาประมาณสักห้าทุ่มครึ่งเกือบเกือบจะเที่ยงคืนนะ
ครับ
ผมก็มาดูเวลาเสร็จปุ๊บผมก็เอ้ย ก็เลยขอตัวเพื่อนกลับมาก่อนคือแบบประมาณว่า
อืม
อ่ากลับก่อนนะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันรถเมล์ที่สุดท้าย
ครับ
ก็เลยอ่าออกมายืนรอรถเมล์ฮะ
อืม
ไปประมาณสักระยะหนึ่งผมก็เห็นรถเมล์สายเนี้ย
อ่า
วิ่งวิ่งวิ่งมา
ครับ
ผมก็โบก
อืม
โบกพี่เพื่อที่จะขึ้นไปเสร็จปุ๊บ
ครับ
คือสภาพบนรถก็คือปกตินะฮะพี่แจ็ค
อืมอืมอืม
ไม่มีอะไรผิดปกติเลยก็คือมีคนนั่งอยู่ในรถประมาณสักสามสี่คน
ครับ
นะฮะ
อืม
ผมก็เลือกไปที่เบาะทางด้านขวามือที่จะเป็นเบาะเดี่ยวครับ
ฮะ
ผมก็เดินไปที่ด้านหลังสุดเลย
ครับ
ด้านหลังของผมอีกทีหนึ่งจะเป็นเบาะยาวๆเพื่อจะนั่งนั่งนั่งกันหลายๆคนนะฮะ
อืม อืม
ตอนนั้นเนี่ยผมก็นั่ง นั่งเพราะว่าตอนตอนช่วงเวลานั้นผมรู้สึกว่าปวดตามากเพราะว่าทำคอมให้เพื่อนจนแบบแสบตาก็เลย
ครับ
ประมาณว่าหลับตาสัก ไม่ถึงนาทีฮะพี่แจ๊ค
อืมอืม
ผมลืมตามาอีกทีนึง ผมเห็น ผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
นั่งอยู่ด้านหลังผม
คือตอนนั้นรถมันก็วิ่งอยู่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ฮะ
บนถนนลาดพร้าวนี่แหละ
คือคือ ใช่ใช่คือคือรถรถรถยังไม่ได้จอด
เออเออ ครับ
รถวิ่งวิ่งอยู่
อ๋อ
ผมลืมตามาอีกทีผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเอามือเกาะเกาะเกาะที่ราวที่ที่จับด้านหลัง
ครับ อ่าอ่า
แล้วก็ก้มหน้าอยู่
ก้มหน้าเออเออเออ
สภาพของเขาคือ คือเขาใส่ชุดสีสีส้ม
ครับ
แล้วผมไม่เห็นหน้าเขา
อืม
ทีนี้เนี่ยผมผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรผมก็คิดว่าเออคงคงอาจจะขึ้นมาตอนที่เรากำลัง
ครับ
ก้มหน้าก้มตาหรือกำลังหลับตาทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
เออ เออ
ไม่ได้สังเกตเขา
ครับ
จังหวะผมนั่งนั่งอยู่พี่แจ็คด้านหลังผมนี่มันเย็นมากเลย
อืม
เหมือนกับว่ามีตู้เย็นมาเปิดอยู่ที่ด้านหลังแล้วลมมันเป่าออกมา
ครับ
ผมก็ผมก็หันไปมองอยู่เรื่อยๆนะเขาก็ยังนิ่งอยู่
อืม
ทีนี้ผมผมก็ช่วงนั้นใกล้ใกล้ถึงใกล้จะถึงแยกแยกหนึ่งละผมก็นั่งนั่งอยู่ทีนี้เริ่มเริ่มมีปฏิกิริยาแปลกๆครับพี่แจ็คแบบ
ครับ อืม
เหมือนเสียงคนหายใจแรงๆอ่ะ
อืม
มากระทบที่ลำลำคอผมนะ
อยู่ใกล้ ๆ ข้างหลังเรา
ใช่ใช่ดังฟืด
เออ ๆ เออ
ฟืดฟืด
เออ ๆ
ผมก็เฮ้ย
เออ
ผมก็หันไปมองคนคนที่อยู่ด้านหน้าเอ๊ะเขาก็นั่งกันอยู่ก็ยังก็คือยังไม่มีใครลงจากรถนะพี่แจ็ค
ครับ เออ
คนคนคนขับก็เหมือนเดิมแล้วก็
ๆครับ
กระเป๋ารถเมล์ก็นั่งอยู่ด้านหน้า
อื ม ๆ ๆ
คือมีผมคนเดียวที่นั่งอยู่ด้านหลังแล้วก็มีผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ซ้อนข้างหลังผม
ครับ อา
อืมมันหายใจมาลดประมาณสักสามสี่ทีพี่แจ็ค
ครับ
แล้วก็มีเสียงเป่าเป่าเบาๆที่หู
อืม อืม ๆ
ฟืดผมก็เอ๊ะผู้หญิงคนนี้ยังไงเนี่ย
อืม
ผมก็หันหันไปมอง
ครับ
ก็ไม่มีคือคือเขาเขานิ่งมากเลยพี่แจ็คกับมือของเขาเนี่ยฮะเกาะอยู่ที่ที่เราเราจับ
ครับ อา
ด้านหลังสองสองสองข้างเลยนะแล้วก็เขาก้มหน้าอยู่
ครับ อา
ทีนี้ผมก็ไม่สนใจผมก็นั่งของผม
ครับ
ผมก็เหมือนกับสับประงกหลับอย่างเงี้ยพี่แจ็คอยู่ดีเชื่อไหมพี่แจ็คผมสะดุ้งสะดุ้งโหยงเลย
อืม อืม
เขาเอามือเขาอะเขย่า
อืม หือ
เขย่าที่เบาะผมอะ
เฮ้ย เหรอ?
เขย่าแรงมาก
เออ
เขย่าเขย่ายาวยาวยาวเสร็จปุ๊บไม่พอพี่แจ็ค
ๆ ๆ ๆเออ เออ
หัวเขาอะเหมือนกับเอามากระแทกใส่ใส่ใส่เบาะด้านหลังอะ
โป๊ก
ดังป๊อก
เออๆ
ป๊อกป๊อกผมก็ตกใจผมก็ลุกขึ้นยืนมาแบบมองมองเข้าไป
ๆ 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 ครับ เออ
เอ๊ะยังไงใจใจผมตอนนั้นคิดแล้วว่าเฮ้ยจะนั่งต่อดีหรือไม่นั่งต่อดีเพราะมันมันใกล้ถึงแล้วไงพี่แจ็คกลัวแบบว่าแต่แต่ทุกคนก็ยังเหมือนกับว่าเขาเขาเขาไม่ไม่ไม่มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราเราเราเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออๆ ครับ คือตอนนั้นตัวของ ตัวของคุณนัทเนี่ยยืนขึ้นไปมองเขา เขาก็ยังก้มหน้า
ยืนขึ้นไปมอง
ยังนั่งเกาะราวอยู่งั้นน่ะ
ก้มหน้าอยู่พี่ ใช่
เออ
มือสองข้างก็ยังเกาะอยู่
เออ ๆ ๆ ๆ
แต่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 ตอนจังหวะผมลุกขึ้นมาเนี่ยเขาเขานิ่งนิ่งอยู่นะ
ครับ เอ
พี่แจ๊คผมก็เลยเอาวะใจดีสู้เสือเว้ย
อ ๆ ๆ ครับ
ใกล้ถึงละนั่งทีนี้เนี่ยพี่แจ๊คมันไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะทีนี้มัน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 ไม่ใช่ปกติละ
อืม ครับ
เขาเขาเอี้ยวตัวมา
เออ ๆ ๆ
เอี้ยวค่อยๆเอี้ยวตัวมาพี่แจ๊คเอี้ยวตัวมาแล้วก็แบบ
อา
มามองผมอะแต่ผมไม่เห็นหน้าเขานะ
คือตอนนั้นตัวของเราเนี่ยกลับไปนั่ง
คือคือนั่งนั่งนั่งก็คือเหมือนกับว่าผมผมเนี่ยผมใจผมเป็นผมผมเป็นคนไม่กลัวอะไรอยู่แล้วไงไม่กลัวผีไม่กลัว
อา ครับๆ เออ
ผมก็เลยไม่ไม่ไม่คิดว่าเขาจะเป็นผีหรืออาจจะเป็นคนเสียสติอะไรเงี้ย
อืม อือ ๆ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 
เออเราเราก็ไม่ได้คิดตรงนั้น
เขาเอี้ยวตัวมานี่
อ่า
คือเขาเอี้ยวตัว ก็แสดงว่าเขามาทางซ้ายของเราใช่ไหมครับ?
ใช่ฮะเอาเอี้ยวตัวมาทางซ้าย
อาเอี้ยวตัวมาข้าง ๆ เบาะ เพื่อที่จะมามองหน้าเรา
ใช่ฮะใช่ฮะ
เออ ๆ พูดแล้วขนลุก เออ แล้วแล้วอย่างงั้นต่อ
เออ
ไงต่อ?
แต่ทีนี้ผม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 ก็
อ้อ
เอ๊ะยังไงเนี่ย
เออ
แล้วเชื่อไหมพี่แจ็คเขาเขาเหมือนกับลมผ่านป่าเขาอะพี่
ครับ อา
ฟึดมาแบบว่าแล้วแบบมันเย็นนะพี่แจ็ค
ครับ
ความรู้สึกมันตรงนั้นมันมันสัมผัสได้เลยว่ามันเย็นมากอะ
อืม
เสร็จปุ๊บเขาก็โน้มตัวกลับ
ครับ
กลับมาเสร็จปุ๊บตอนนั้นใกล้ถึงบ้านผมแล้วมันจะผ่านช่วงช่วงหนึ่งใกล้จะถึงถึงถึงบ้านผมแล้วแหละ
อืม ๆ
ผมก็นั่งเชื่อไหมพี่มันเขย่าแรงขึ้นอ่ะ
เออ
เยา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 แล้วก็โขกดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆผมว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เออ เออ
แล้วพี่เชื่อไหม
ครับ
มีมีเสียงเสียงหนึ่งมันมันมันดังผ่านมาข้างๆหูผมอะ
อื ม ๆๆอา
ว่าไงรู้ป่ะพี่ จะถึงหรือยัง
เออ
คือเขาก็พูดพูดช้าๆออกมาแบบเย็นๆนะพี่
เออ เออ จะ ชเหรอ?
เออ
เออ
จะถึงหรือยัง
เออ ๆ ๆ
ผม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 สะดุ้งผมผมก็เดินเลยพี่เพราะว่าตอนนั้นใกล้ถึงแล้วผมก็ผมผมก็เอ๊ะอีกคนบ้าเนี่ยผมก็เลยรีบรีบรีบเดินเดินเดินไปหน้าประตูพี่พี่กดออดลงอ่ะตอนนั้นผมผมคิดว่าผมผมจะจะลงแล้วแหละเพราะว่าอีกสองป้ายรถเมล์ก็ถึงบ้านผมแล้วผมลงก่อนดีกว่า
ครับ เออๆ ครับ ครับ อืม อา เดินเอาดีกว่า
อย่างน้อยๆ เดินเอาดีกว่า
เออ ๆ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 
เออเชื่อไหมพี่แจ็ค
ครับ
ผมเดินไปหน้าประตูเนี่ย
อืม
ผมหันกลับมาพี่
ครับ
ไม่มีแล้ว
ฮะ ไอ้คนผู้หญิงที่มันนั่งอยู่ข้างหลัง ที่เราเห็นอยู่ตลอดเวลานี่ คือหันกลับไปดูไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วพี่
เขาย้ายไปนั่งเบาะอื่นเปล่า?
ไม่มีพี่ไม่มี
เออๆ
คือคือคือผมผมผมรอรอรอคือคือเดินเดินเร็วมากอะพี่
ครับ อืม ๆ
เดินเดินเร็วเร็วฟุ๊บฟุ๊บเดินเร็วมากจนแบบว่ามาหยุดหยุดอยู่ตรงตรงตรงบันไดเพื่อที่จะกดกดออดลง
ครับ เออ
จังหวะที่ผมผมจะกดกดกดออดลงเนี่ยผมหันไปมองอยู่สักประมาณสักเกือบนาทีพี่
ครับ เออ
คือคือสอดสายสายตาเลยว่าเอ๊ะเอ้าหายไปไหนเนี่ย
ไม่ได้ก้มหลบตรงไหน ไม่น่าจะเป็นไปได้เออ
ไม่ได้ก้มพี่
ๆ
แล้วแล้วผมผมผมยังพูดกับเขาอีกนะผมยังพูดกับกระเป๋ารถเมล์พี่
ครับ
ฮะพี่ตะกี้เนี่ยมีคนนั่งอยู่ด้านหลังผมอะ
อา อา
ไม่มีน้อง
ครับ
ก็พี่เห็นน้องขึ้นมาอยู่คนเดียว
เออ ๆ
แล้วน้องก็ลงคนสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ เออ ๆ
นี่พี่ผมก็ผมก็ยังงงอยู่ทุกวันนี้ว่า ตรงเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือว่าผู้หญิงคนนี้เขา
โอ้โฮ เออ
เขากำลังโดยสารรถมาเพื่อจะ
เออ
ลงตรงจุดตรงไหนไงพี่
ครับๆ
นี่สิ่งที่ผมเจอ
เออ เป็นผู้หญิงแต่งตัวยังไงนะครับ?
แล้ว เป็นผู้หญิงผมยาว
อืม ๆ
ใส่ชุดสีส้ม
ใส่ ส ชุดสีส้ม
ใส่เสื้อสีส้มกางเกงขาสั้นนะฮะ
อืม อืม ๆ ๆ แต่ไม่เห็นหน้า
แต่แต่ผมไม่เห็นหน้าอืมผมผมปิดหน้าหมดเลย
เออ ๆๆ ครับ
คือเขาเขาก้มก้มหน้าตลอดพี่เหมือนเขามีอะไรหรือเปล่าอะไรนี้แต่แต่
เออๆ ครับ
แต่ไอ้มือที่เขาจับพี่
อืม
ขาวซีดมากเลยนะพี่
อืมอือ ๆ ๆ
อืมขาวขาวซีดแต่พี่
ครับ
อืมนี่ก็คือ
เออ
ประสบการณ์ที่เจอมาแล้วบอกว่า
โอ้แล้วอีกอย่างคือมากระซิบข้าง ๆ หูเนาะ
อืมมันคือคือ
จะถึงหรือยัง
คือคือคือเสียงเขาเย็นมากนะพี่แจ๊คถ้าเกิดพี่แจ๊คอยู่แบบ
เออ
คือเสียงเสียงมันกังวานแล้วเย็นมากแล้วก็แบบว่ากระทบข้างๆหูแล้วตอนแรกผมก็คิดว่าไม่ไม่
ๆครับ เออ ครับ
คือตัวผมเองผมผมไม่เป็นคนที่กลัวกลัวผีพี่แล้วผมก็ไม่ค่อยเจอตรงนี้บ่อยด้วยและเหตุการณ์นี้มันเกิดมานานแล้วด้วย
อืม ครับ เออๆ ครับ
ผมก็เป็นแฟนรายการพี่พี่ป๋องมาผมก็ยังไม่เคยได้เล่าเรื่องนี้ใครฟังเลย
โอ้โฮ เออๆครับ เออ แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ หลังจากวันนั้นเหตุการณ์ที่เจอทั้งวันนั้นทั้งหมดเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นยัง ยังขึ้นรถเมล์สายนี้อยู่หรือเปล่า?
อ๋อต้องต้องขึ้นประจำพี่เพราะว่าผมผมจะต้องไปมาหาสู่เพื่อนตลอด
อืม แต่ก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์อะไรที่เหมือนกับวันนั้น
แต่ว่า อ๋อไม่ได้เจอครับเพราะว่า
ตอนนั้นกี่โมงครับ โทษที
ห้าทุ่มสี่สิบห้าเกือบเกือบเกือบจะเที่ยงคืนน่ะพี่
ห้าทุ่ม เกือบ ๆจะเที่ยงคืน ย้อนกลับไปประมาณสักแปด
ใช่
ปี ก็ยังถือว่า น่ากลัวนะ
มันมันน่ากลัวมากพี่แล้วและอีกอย่างหนึ่งคนคนในรถก็
เออๆ ๆ
มีอยู่สี่ห้าคนพี่คือคือตรงนั้นน่ะคือคือผมผมตกใจมากแล้วทุกคน
ครับ อืม ๆ
ทุกคนก็คือกระเป๋ารถเมล์ก็ยังหันมามองหน้าผมเลย
ครับ
ตกลงเออข้างหลังเขาก็ยังเดินไปดูนะพี่
เออ ครับ
เออว่าว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
เออ ๆ ๆ
แต่ก็ไม่มีอะไรจริงๆนี่นี่เรื่องจริงเลยแบบว่า
เออ
พูดพูดแล้วขนหัวลุกเลยแบบว่าเออพูดพูดไปแล้วก็ขนลุกไปแบบเออแบบไม่เคยเจอมาก่อน
ครับ เออ ครับ ๆ อือฮึเออ
ฮะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ ทั้งหมดอะพี่ที่ที่ที่เจอมา
ครับ โอ้ ฟังแล้วก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะ โอ้ ถ้าผมไปอยู่ในเหตุการณ์อย่างงั้นเข้า ผมคงจะสติแตกไปมากกว่าตัวของคุณนัทแหละครับ คนอื่นในรถเมล์น่าจะมองผมแปลกไปกว่านั้นน่ะ
คือ
เพราะว่าผมเป็นคนขี้โวยวายไง
ใช่พี่
เออ
มันจะโวยวายก็โวยวายไม่ได้เพราะว่า จะทำยังไงดีก็ก็คือต้องต้องต้องจำใจต้องนั่งนะพี่เพราะว่ามันมันใกล้ถึงแล้วด้วยอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ อือฮึ
แต่ผมมีอีกหลายประสบการณ์ที่เพราะว่าเจอมาเยอะเหมือนกันเรื่องของโรงแรมอะไรเงี้ยเดี๋ยววันหลังจะโทรไปเล่าให้พี่แจ็คฟังพี่ป๋องฟัง
ครับ อา ได้ๆ ได้ ๆ เดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับ มีข้อความเข้ามาคุณนัทถามว่าเป็นรถเมล์สาย
ได้เลยครับ
นี้กับสายนี้หรือเปล่านะครับ จากคุณอ่าคาคาลิเบอร์ละฮะ คือผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่เป็นอีกสายหนึ่งนะครับ แต่เป็นตัวเลขสามหลัก
คือ รถ รถเมล์สายนี้จะวิ่งจากอ่า
อืมอ่าอย่าอย่าบอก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 อย่าไปบอก
ไม่บอกใช่ไหมโอเคได้ได้
ถ้าบอกเดี๋ยวเขารู้กันเดี๋ยวจะโดนทางรถเมล์เขาว่าเอา
<laughs> อ๋อได้พี่แจ็คได้พี่แจ็ค
เป็นรถเมล์สายหนึ่งก็แล้วกันนะ
อ่ารถเมล์สายหนึ่งครับพี่
เออเอาละครับคุณนัทขอบคุณมาก
ได้เลยครับ ครับครับสวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผมสวัสดีครับ
เดอะช็อคย้อนยุค